Sound good. Just checking on you.
All right. All right. All right. Bye bye.
แมนอยู่บ่นี่แมนอยู่จ้ะ สวยนี่ลูกสาวจ้าลูกสาว โอ้โอ้ยเขาก็เลยสิหูว่าเล่านะจ้ะ อุ้ยน่ารัก เอ้า เออ ลงลงไปทางพุลานี่เดี๋ยวไอ้ตามไป สงสัยไม่เหี่ยวโหดเห็ดข่อยบ่น้อหมูมาแข่ม
ยังดังคือสีคือได้กินอยู่เนาะ
ไม่กินว่า
มาอยู่ใกล้แคมป์คือยังเป็นสีได้กินเหี่ยว
จับแล้วแข็งค่ะเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดจับแล้วแข็งอย่าว่าแนวอื่นได้อยู่โอ้โอ้มันติดงาใหม่แท้แข็งเอ้าบ่อยากให้ขอแน่จ้า ขอเฮ็ดแน่ เจ้าที่เจ้าทาง โอ้ ได้อยู่อวบอิ่มมาก หนึ่งสองไอ้แล้วเราโนโอ้ยนี่แม่โอ้โอเห็ดขาแดงเนี่ยมันกินได้บ่น้ออุ้ยน่ะ I see one โอ้กินบ่ได้อีกแล้ว
Good ones?
โอ้ย I ได้ big boy เลยนะ เหมือนกัน อย่าฟ้าว <laughs> วันนี้จังเห็ดเจ้าของ <laughs> ว่าหันท้ายก็เห็ดคนอื่น เนี่ยอ้วนอ้วนอยู่ โอ้ยแต่ว่ามันขึ้นนิ่มอ้วนบ่นี่
Oh, fat boy.
ดอกบักไง
Yeah, big boy.
big boy อยู่เด้แต่ว่าได้นุ่มๆอยู่ด้วยเนาะอุ้ยนุ่มหลายอ่ะเออแต่ว่าดอกน้อยๆนะ ดอกน้อยๆสิบ่ค่อยได้
ผู้ถ่ากินน้ำ
เห็ดเผิงน่าจะอย่างดอกหนึ่ง
ฉันถอนเข้าถอดเดี๋ยวพอจะได้ยินเสียงรถมา
ดอกหนึ่งเพิ่งเหนื่อยจ้ะ
ไล่ลงตาเดือนของเธอเดือน
<laughs> เราจะได้พอเห็ดมาเอาเห็ดจ้ะ อืมได้อยู่ได้อยู่เจะมาเพิ่ง ผึ้งหวานอเมริกาอุ้ยพ่อแม่พี่น้องแมวเจ้าเบิ่งอีดอกมันใหญ่ คักคักใหญ่คักพ่อพี่น้อง พี่น้องแมว อ่ะ
นั่งรถออกมาจากป่าเห็ดแล้ว พ้อ บอกคนขับเพิ่นจอดให้ โอ๊ย สวย อืม อ้วนดีคักจ้า เทิงหวาน
Two oh eight, eight two eight, six seven five zero. That's two oh eight, eight two eight, six seven five zero.